วันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการมีสัตว์เลี้ยงไว้ที่บ้าน แต่ดีและส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร คุณหมอดอนบอกว่ามีเคล็ดลับมาฝากค่ะคุณผู้ชมคะ จะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ดอนศรศิลป์ นายแพทย์ชำนาญการจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะวันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเช่นเคยแต่ทำไมเราต้องหยิบยกเรื่องของสัตว์เลี้ยงมาโยงกับสุขภาพคะคุณหมอ
ครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าเป็นยุคของทาสแมวใช่ไหมครับทาสแมวตัวผมเองก็ชอบสัตว์เช่นกันนะครับเนาะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แต่การเลี้ยงสัตว์มีประโยชน์ต่อสุขภาพเหมือนกันนะครับเนาะจากการศึกษาและตอนนี้ในต่างประเทศเองก็เริ่มมีการใช้สัตว์เลี้ยงนะครับมาเป็นเพื่อนแก่ผู้สูงอายุคลายความเหงาจากการที่ปัจจุบันตอนนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับดังนั้นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีทั้งประโยชน์ทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพสมองเช่นกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
ครับผม
เรียกว่าเอาสัตว์เลี้ยงมาบำบัดอย่างนี้ในบางเคสก็ก็ก็ใช้ได้แต่บางเคสที่ที่ที่เลี้ยงกันอยู่แล้วยิ่งดีต่อสุขภาพ
ใช่ ใช่ครับ
ทำให้ชีวิตยังไงคะ happy มีความสุข
ก็คือเขามีการศึกษานะครับเปรียบเทียบระหว่างคนที่เลี้ยงสัตว์เขาเรียกว่า pet ownership คนที่เลี้ยงสัตว์กับคนที่ไม่เลี้ยงสัตว์
อืม
เขาศึกษาตามไปพบว่าการเลี้ยงสัตว์สามารถลดเรื่องอาความซึมเศร้าได้ลดความวิตกกังวลได้อย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืม
รวมถึงผู้เลี้ยงเนี่ยก็ถ้าหากเป็นกลุ่มผู้เลี้ยงที่เลี้ยงน้องหมาน้องหมาบางทีเนี่ยต้องพาน้องเขาไปจูงไปเดินเล่นนะครับก็ส่งผลตามมากับเรื่องสุขภาพทางกายนะครับโดยโดยปัจจุบันเนี่ยเขาพบว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยพาน้องหมาเนี่ยไปเดินเล่นเนี่ยเขาก็ได้มีการออกกำลังกายมีกิจกรรมทางกายนะครับลดอาการ
<chuckles> อืม ค่ะ อืม
บริหารข้อเข่านะครับแล้วก็ทำให้ความดันดีลดเรื่องโรคหัวใจต่างๆนะครับนี่เป็นผลประโยชน์ที่ได้รวมถึงสุขภาพจิตดีเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันมันต้องใช้ความรักในการเลี้ยงถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
การเลี้ยงสัตว์บางทีเราจะมี physical touch ก็คือมีการจับมีการสัมผัสหรือบางทีเวลาเราเครียดเนาะเราก็คุยกับน้องหมาน้องแมว
อืม บางทีเรียกว่าลูกเรียกเป็นลูกเลยคุณหมอค่ะ
ลูกใช่เรียกเป็นลูกเลยใช่ครับแม้ว่าน้องเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจภาษาเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเขาไม่สามารถพูดภาษามนุษย์ได้เนาะแต่เขามีอัตอวัจนภาษาบางอย่างที่สามารถส่งมาให้เรารู้สึกชื่นใจและเติมเต็มนะครับก็เหมือนเป็น
อืม ค่ะ อืม
companion คือเป็นเพื่อนของเราได้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงการเลี้ยงสัตว์เนี่ยสามารถป้องกันเรื่องภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุได้เช่นกันเพราะว่า
อืม
เขามีกิจกรรมที่ต้องทำเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องมานั่งคอยคอยคิดนะว่าต้องหาอาหารอะไรให้เขาทานเนาะจะต้องเลี้ยงดูต้องอาบน้ำอะไรยังไงครับมันมันนอกเหนือจากการที่ว่าดูหนังฟังเพลงดูทีวีนะครับก็ถือว่าดีต่อสุขภาพจิตได้นะครับแล้วก็สุขภาพสมองแล้วรวมถึงการถ้าเขาเลี้ยงหมาเนี่ยบางทีเขาออกไปนอกบ้านเนาะจูงหมากันไปก็ไปเจอเพื่อนเจอได้สังคมใหม่ครับเพราะว่าเป็นสังคมที่เขาชอบน้องหมาน้องแมวเหมือนกันก็
ค่ะ อื ม ค่ะ สังคม <laughs> ค่ะ
คุยทักทายกันอาจจะได้ข้อมูลวิธีการเลี้ยงรวมถึงกลายเป็นเพื่อนจริงๆได้ครับอันนี้คือประโยชน์ของการเลี้ยงสัตว์
อืม ค่ะ แต่ก่อนเราจะมองว่าถ้ามีน้องหมาไว้แค่เฝ้าบ้านนะ แต่จริงๆไม่ใช่แค่นั้น
ใช่
คือเขาอยู่เป็นเพื่อนเราบำบัดเรา
ใช่ครับ ครับ
เวลาเรา เราไม่มีใครจะคุยด้วย บางทีเราก็คุยกับเขาระบายกับเขา อันนี้ อันนี้ได้ ได้ผลจริงๆ มีงานวิจัยแล้วนะคุณหมอนะคะ
ได้ใช่ครับแล้วก็จริงๆนอกจากคลายความเหงาแล้วเขาสามารถนำสัตว์ ใช้สัตว์เนี่ยบำบัดโรคได้เขาเรียกว่า pet therapy คือ
อืม ค่ะ
ในช่วงน่าจะเกินสิบปีแล้วครับในบางโรคเช่นเด็กที่เป็นออทิสติกนะครับหรือเป็นเอ
ค่ะ
ดี เอช ดี หรือคนไข้คนไข้ที่เป็นมีประวัติเรื่องอารมณ์แปรปรวนเนี่ยการใช้สัตว์มาบำบัดก็สามารถช่วยทำให้สุขภาพจิตหรืออาการของโรคดีขึ้นแต่การใช้ pet therapy นะฮะมันจะเป็นทางเลือกหมายความว่าเขาอาจจะต้องมีการรับยาหรือการทำจิตบำบัดก่อนแต่ pet therapy เนี่ยจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบสัตว์แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือต้องชอบสัตว์เนาะบางคนไม่ชอบสัตว์ก็ก็อาจจะไม่ได้ช่วยได้อะครับผม
อืม ค่ะ อ่าอันนี้อยากให้คุณหมอฝากเพิ่มเติม เพราะว่าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ เอ้า คุณหมอบอกว่าเลี้ยงสัตว์มันดี ไปเอามาเลย ไปหาสัตว์มาเลี้ยงเลย แต่อย่างที่คุณหมอย้ำคือต้องรักเขาก่อนต้องมีใจที่อยากจะเลี้ยงก่อน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่สำคัญเราต้องพร้อม
ต้องพร้อมถูกต้อง
พร้อมด้านไหนบ้างคุณหมอ
พร้อมด้านไหนหนึ่งก็คืออ่าที่เราคุยเนาะต้องมีความชอบก่อนนะครับอันที่สองคือเศรษฐฐานะอันนี้สำคัญเหมือนกันเนาะเพราะว่า
แนะนำ อ่า อ่ะ ค่ะ
ก็มีผลการศึกษาบอกมาเลยฮะว่าถ้าเขาไม่พร้อมเรื่องเศรษฐฐานะเนาะบางทีเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราเลี้ยงด้วยความรักนะครับแต่บางทีเขาเจ็บป่วย
อืม อืม
หรือเขาต้องกินอาหารอย่างเงี้ยถ้าเขาเจ็บป่วย
ต้องพาไปหาหมอ
สัตว์สัตว์ต้องพาไปหาหมอสัตว์ไม่ได้มีบัตรทองใช่ไหมฮะสัตว์คือผู้เลี้ยงจะต้องต้องจ่ายเงินดูแลเลี้ยงสัตว์เองและหากว่าเราไม่สามารถทำให้เขาหายป่วยได้เราก็จะมีความเครียดตามมาเกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นปัญหาเศรษฐฐานะอีกอันนึงผู้ที่เลี้ยงสัตว์ที่ต้องระมัดระวังไม่ใช่ระมัดระมัดระวังสิเขาเรียกว่าข้อจำกัดก็คือ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะคุณหมอ อืม ค่ะ อืม
การเลี้ยงสัตว์เนี่ยอาจจะทำให้สุขภาพมีผลเสียต่อสุขภาพเช่นกันเช่นถ้าคนที่แพ้
อ๋อใช่ใช่ค่ะคุณหมอ
ก็จะมีบางคนที่แพ้ขนขนน้องหมาขนน้องแมวครับก็อาจจะกระตุ้นอาการการเกิดโรคหอบหืดโรคภูมิแพ้ได้เช่นกันนะครับหรืออาจจะมีผิวหนังอักเสบได้เช่นกัน
อ่า อืม ค่ะ
รวมถึงถ้าเราเลี้ยงสัตว์กลุ่มที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับก็การเราต้องพาเขาไปฉีดวัคซีนอันนี้สำคัญมาก
อ่าฮะ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
เพราะว่าอย่างหมอเองเนี่ยในในทางปฏิบัติเนี่ยหมอเจอเคสเยอะมากที่ว่า
ยังไงคะ
น้องหมาน้องแมวไม่ไปฉีดวัคซีนหรือฉีดไม่ครบตามกำหนดแล้วก็ผู้เลี้ยงก็ถูกสัตว์กัดมาพอถูกสัตว์กัดเสร็จปุ๊บผู้เลี้ยงเนี่ยก็ต้องฉีดวัคซีน
อืม อ๋อ
<laughs> ต้องฉีดยาอิมมูโนกลอบูลินคือยารักษาสำหรับป้องกันเรื่องพิษสุนัขบ้าเช่นกันดังนั้นวัคซีนก็ต้องมีเช่นกันเพื่อป้องกันตัวเราเองเพราะในประเทศไทยตอนนี้นะครับยังมีการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าอยู่นะครับครับผม
อืม ค่ะ อืมค่ะ ที่คุณหมอบอกคุณผู้ชมฟังแล้วก็คงได้คิดตาม คืออาจจะไม่ใช่น้องหมาน้องแมวก็ได้ อาจจะเป็นเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นนกแก้ว
ใช่ใช่ใช่ครับได้ครับ
นกขุนทอง หรือสัตว์ประเภทอื่นที่เลี้ยงไว้น่ารัก
ใช่ครับ
ดูเขา หรือแม้กระทั่งปลาก็ได้นะคุณหมอ
ปลาก็เลี้ยงได้ครับเลี้ยงได้หมดเลยครับ
เห็นคนนิยมเลี้ยงเหมือนกัน
ใช่น้องเต่าก็มี
อ่า เพราะว่าปลานี่ไม่ใช่ว่าเราไปคุยกับเขาอย่างเดียวนะ เราต้องเปลี่ยนน้ำให้อาหารและที่สำคัญก็คือมันทำให้บ้านเย็นด้วย
<laughs> อืมใช่ครับ
เขาก็บอกอย่างนั้นด้วยคุณหมอ
ใช่ใช่ครับผม
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วก็อยากหาอะไรมาเลี้ยงแล้วคุณหมอ แต่ก็ต้องไปดูเงินในกระเป๋าด้วย
<laughs>
เพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไหวบางคนเอาไปปล่อยนะคุณหมอเห็นแล้ว
อืม อืมก็จะเป็นปัญหาอีกเนาะใช่
สุนัขน้องหมาน้องแมว
แล้วก็
ใช่ค่ะ
อย่างปล่อยสุนัขปล่อยสุนัขปล่อยน้องแมวขึ้นมาเนี่ย ถ้าอาจจะเกิดเรื่องการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าขึ้นมาอีกนะครับถูกต้อง
อา เป็นภาระของวัดนะคะ
ของวัดอีกใช่ใช่ครับผม
เห็นเยอะมากเลยค่ะช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพอย่างไรรวมถึงฝากเน้นย้ำในช่วงท้ายข้อกังวลด้วยค่ะ
ครับผมการเลี้ยงสัตว์เนี่ยอันอันแรกนะฮะคือเราต้องชอบก่อน ถ้าเราชอบสัตว์เนี่ยก็คือและเรามีความพร้อมด้านการเงินพร้อมเวลาก็คือเพราะว่าเราเลี้ยงเราต้องเลี้ยงด้วยความรักเนาะเราคงต้องให้เวลากับน้องสัตว์นะครับก็เลี้ยงเลยฮะก็การเลี้ยงสัตว์เนี่ยมีผลประโยชน์ดีต่อสุขภาพกายสุขภาพจิตนะครับแล้วก็เป็นการเสริมสัมพันธภาพในครอบครัวเนาะบางทีเราเลี้ยงคนนึงนะคนอื่นก็อาจจะชอบด้วยเนาะมาเลี้ยงด้วยกันนะครับเนาะก็ฝากครับการเลี้ยงสัตว์มีประโยชน์ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะมีประโยชน์มากๆคนที่ฟังแล้วโอ้โหคงมีความรักน้องสัตว์มากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญดีต่อสุขภาพด้วยวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มิและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ